สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ สวทช ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และหน่วยงานพันธมิตรค่ะ แถลงข่าวการจัดประชุมวิชาการประจำปี สวทช ครั้งที่ ยี่สิบ ภายใต้แนวคิด ขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย เอ ไอ เพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืนค่ะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูกิลิมปิจำนง ผู้อำนวยการ สวทช ได้กล่าวว่าการจัดงานประชุมวิชาการประจำปีดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องครั้งที่ ยี่สิบ เป็นเวทีระดับประเทศในการนำเสนอความก้าวหน้าทางวทน ที่ สวทช และเครือข่ายพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชน ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย เอ ไอ เพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืนนำเสนอองค์ความรู้งานวิจัยและพัฒนาด้าน เอ ไอ แนวทางการบูรณาการเข้ากับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ ภายใต้การดำเนินงานของ ห้า ศูนย์วิจัยแห่งชาติ ภายใต้สังกัด สวทช ได้แก่ Biotech เอ็ม เทค เน็กเทค Nanotech และ เอ็น เทค เพื่อประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศและประชาชน รวมไปถึงให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังคนด้าน เอ ไอ ในโอกาสนี้ สวทช ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเปิดการประชุมวิชาการประจำปี สวทช ครั้งที่ ยี่สิบ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา สำหรับไฮไลท์สำคัญมีการสัมมนาพิเศษในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเชิญวิทยากรชั้นนำของประเทศ มาร่วมถอดรหัสและวางยุทธศาสตร์เส้นทางสู่อนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ทางด้านดรชัยวุฒิวิวัฒน์ชัย ผู้อำนวยการ เน็กเทค สวทช ได้กล่าวว่า ในยุคที่ เอ ไอ มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคม การพัฒนา เอ ไอ Ecosystem อย่างเข้มแข็ง เป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ สู่ความเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ ในระดับภูมิภาค และระดับโลก ดังนั้นการจัดงานประชุม เน็ก สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันระบบนิเวศ เอ ไอ ของไทย เปิดโอกาสในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิต และเตรียมความพร้อมให้กับทุกภาคส่วน เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาด้านต่างๆ ได้แก่ จริยธรรม เอ ไอ โครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาบุคลากร วิจัยและนวัตกรรม และการส่งเสริมธุรกิจ เอ ไอ ตลอด สาม วันของการจัดงาน แน็ก สองพันยี่สิบห้า ผู้เข้าชมงานทุกท่านนะคะ จะได้สัมผัสกับบรรยากาศของงานประชุมวิชาการ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมที่ครบรส โดยมุ่งเน้นผ่านผลงานวิจัยในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ สัมมนาวิชาการ สี่สิบ หัวข้อ และบรรยายพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมในสาขาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้ เอ ไอ มีนิทรรศการกว่า หนึ่งร้อย บูธค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรม Open House จำนวน เก้า เส้นทาง ซึ่งเปิดโอกาสให้กับทุกภาคส่วน ได้เข้าถึงห้องปฏิบัติการวิจัย รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศ ในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ โดยมีเส้นทางที่น่าสนใจอาทิ กลุ่มเกษตรอัจฉริยะ กลุ่มเครื่องสำอางเพื่ออนาคต กลุ่ม Wellness Tech เส้นทางสู่ Thailand Health Hub และกลุ่มอาหารและอุตสาหกรรมชีวภาพ รวมทั้งกิจกรรมสำหรับเด็กและเยาวชนที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจด้าน เอ ไอ และนวัตกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านเวิร์กช็อปและการแข่งขันที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่เยาวชนสามารถมาทดลองเล่นและเรียนรู้ได้ โดยเยาวชนที่เข้าร่วมงานนะคะ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกระทบไหล่กับทีม บี อาร์ อาร์ Robot โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์จังหวัดฉะเชิงเทราแชมป์การแข่งขันหุ่นยนต์นำทางในเขาวงกต โดยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมและทดลองเล่นจากสนามจริง ที่บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตลอดทั้งวัน ผู้ที่สนใจนะคะสามารถดูรายละเอียดและลงทะเบียนเข้าร่วมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช แน็ก หรือสอบถามเพิ่มเติมผ่านหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
วันนี้นะครับเป็นผลงานของ Hydrogen Economy วันนี้ที่ผลงานที่เราเอามาโชว์ในวันนี้ก็จะเป็นการ เทคโนโลยีในการผลิตไฮโดรเจน จากชีวมวลนะครับหรือชีวก๊าซชีวภาพนะครับผมจะเห็นว่าไฮโดรเจนเนี่ยถือเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ โดยการผลิตไฮโดรเจนชีวภาพหรือไบโอไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นการลดปริมาณ การใช้ของเสีย และก็สามารถผลิตพลังงานหมุนเวียนขึ้นมาได้ด้วย นอกจากนี้ของเรายังมีการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวนะครับหรือไฮโดรเจน ที่ผลิตจากกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสด้วย พลังงานหมุนเวียน เพื่อ ที่ใช้ในรถยนต์ เซลล์เชื้อเพลิงได้ด้วยนะครับปัจจุบันนี้งานวิจัยของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาเพื่อขยายกำลังการผลิตของไฮโดรเจนให้ได้มากขึ้นแล้วก็เรากำลังมี พูดคุยเพื่อหารือร่วมมือกับภาคเอกชนในการนำเอาเทคโนโลยีนี้นะครับผมไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมครับ